สวัสดีครับ วันนี้พบกับดุ๊กที่ปรึกษาการขายนะครับ Millennium Auto Used Car สาขาลาดพร้าว 112 นะครับ วันนี้ดุ๊กจะพาพบกับ BMW X3 30e นะครับ xDrive xLine คันนี้นะครับ ว่าสวยและน่าใช้ขนาดไหนตามดุ๊กไปดูได้เลยครับ
Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับรถคันนี้สวยและน่าใช้มากเลยใช่ไหมครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับก็ติดต่อดุ๊กได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ดุ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ